เสื้อเก่า อย่าทิ้ง มาแปลงโฉม and อัปเกรดต้อนรับซัมเมอร์กัน แบบเข้มเท่เฟี้ยว ไม่มีพื้นฐานในการเย็บก็ทำได้ แถมยังสร้างรายได้ด้วยอีกนะ นี่ไง โฉมใหม่ สวัสดีฮะ คลิปนี้นิวยังอยู่อัปเกรด DIY เสื้อนะฮะ เป็นตอนที่ 4 แล้ว แล้วใครเนี่ยยังไม่ได้ดูตอน 1 2 3 นิวแปะลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายนะฮะ เข้าไปดูไอเดียได้เลย แล้ววันนี้นะฮะ นิวก็จะเปลี่ยนโฉมเสื้อเก่าให้เป็นเสื้อใหม่ ต้อนรับซัมเมอร์ยังไงนะ เดี๋ยวตามมาเลยฮะ เสื้อตัวนี้นะก็ที่นิวอ่ะไม่ได้ใช้นะละก็คือเป็นเสื้อเก่า เราก็เลยอยากจะเปลี่ยนความเป็นแบบ new style มากขึ้น เรามีเป็นผ้าแบบสไตล์แบบลูกไม้นะเราก็จะนำผ้าลูกไม้เนี่ยมาปูตรงส่วนแขนนะฮะเพื่อให้ปรับเปลี่ยนสไตล์ให้มันดูมีลูกเล่นมากขึ้น ก่อนอื่นนะ ไปหาตัวต้นแบบของแขนก่อน เป็นต้นแบบของแขนเสื้อที่นิวตัดมาจากเสื้อที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็คือนำผ้าลูกไม้ที่เราต้องการนะ มาปูแล้วก็นำชิ้นนี้นะฮะไปวางทาบเพื่อให้ได้รู้ว่า จำนวนที่ต้องใช้ในวงแขนทั้งสองข้างเนี่ยมีเท่าไหร่ เราก็ตัดตามนั้นเลย เมื่อได้แล้วตัดเป็น2ชิ้นแล้วนะฮะเราก็นำเสื้อที่เราจะมาแปลงโฉมเนี่ย มาวางแล้วก็นำผ้าลูกไม้ที่เราตัดเนี่ยแปะลงไปนะวิธีการ หมุดเข็มหมุดตามรูปทรงที่เราต้องการทำอย่างนี้ไปนะฮะทั้งหน้าและหลังแล้วก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆทั้งแขนทั้งสองข้างเลยนะ ก็ได้มาแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องมี ฝีมือในการทำแพทเทิร์นหรือในการเย็บก็ทำได้ นี่คือเป็นฟรีไอเดียเลยนะที่ทุกคนสามารถจะไปเลือกใช้แบบไหนก็ได้ตามความชอบใจนี่นะฮะเราก็ได้วาง match ตำแหน่ง คร่าวๆไว้ละอันเนี้ยทั้งหน้าและหลัง เนี่ยนะฮะ หลังจากนี้คือเดี๋ยวนิวก็ต้องมาเย็บมือ เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆนะฮะที่นิวมานำเสนอ ก็อยากจะให้ทุกคนนะฮะลองนำไปปรับใช้ให้เป็นสไตล์ของตัวคุณเอง คุณจะทำเพื่อสร้างรายได้ ก็สามารถทำได้นะ อาจจะไปหาซื้อเสื้อมือสองที่จตุจักรเนี่ยก็คือไปหาผ้าที่พาหุรัดแล้วก็นำมาตกแต่งดีไซน์ที่นิวได้แนะนำไปนะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับทุกคน และคลิปหน้าจะมีอะไรก็อย่าลืมนะฮะ ช่วยกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่านิวมีคลิปใหม่ลงมาแล้ว บ๊ายบาย